สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะเอาบรรยากาศทุ่งนาเขียวขจีของภาคอีสานมาให้ดูกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ภาคอีสานฝนตกเกือบทุกวันเลยค่ะทุกคน มองไปทางไหนทั่วท้องทุ่งนาก็เขียวขจีสดชื่นมากค่ะช่วงนี้ที่สุรินทร์ฝนก็ตกทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศสองข้างทางก็เหมือนที่เห็นเลยค่ะทุกคน น้ำก็ท่วมขังในทุ่งนา ปลาก็เยอะอุดมสมบูรณ์มากค่ะภาคอีสานในช่วงนี้ เหมือนที่เขาว่าเลยค่ะทุกคนในน้ำมีปลาในนาย่อมมีข้าวเนาะช่วงนี้นอกจากปลาจะเยอะแล้วนะคะ เห็ดก็เยอะด้วยค่ะ แม่ก็เลยโทรตามให้เรากลับบ้านมากินข้าวแทบทุกวันเลยค่ะทุกคนช่วงนี้อีกอย่างช่วงนี้เราสองคนก็กลับบ้านกันบ่อยด้วย เราก็เลยถือโอกาสเอาบรรยากาศที่บ้านมาฝากทุกคนได้ดูด้วยค่ะเผื่อทุกคนจะเบื่อบรรยากาศที่ร้านในเมืองกันเนาะแล้ววันนี้เราก็เลยพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศดูท้องไร่ท้องนาต้นไม้เขียวขจีให้สบายตาเสียงนก เสียงไก่เสียงการ้องแถวบ้านเราบ้างเนาะส่วนตรงนี้ก็คือบรรยากาศในช่วงเช้ารอบๆบ้านค่ะ
เนาะ
เมื่อเช้านี้ก่อนกลับเข้าเมืองนะคะ ปิ่นตื่นขึ้นมา ปิ่นก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูค่ะ จริง ๆ ปิ่นตื่นตอนเช้านะคะ ทุกคนปิ่นได้เดินลงไปทุ่งนาหลังบ้านแล้วค่ะ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์หมอกกำลังสวยเลยค่ะ แต่ปิ่นลืมหยิบโทรศัพท์ลงไปด้วยค่ะ ก็เลยไม่ได้ภาพสวยๆให้ทุกคนได้ดู ก่อนขึ้นรถกลับเข้าเมืองก็อ่ะขอถ่ายให้ทุกคนได้ดูสักหน่อยค่ะ นี่คือบริเวณรอบๆในบ้านนะคะ ทุกคนนอกจากหลังบ้านทุ่งนาจะเขียวแล้วนะคะ บริเวณในบ้านก็ยังเขียวด้วยค่ะ ต้นไม้ต้นหญ้าที่พ่อปลูกไว้ก็คือเขียวขจีเต็มไปหมดมองแล้วก็คือหิวใจสบายใจมากค่ะเนี่ยค่ะ ทุกคนตรงนี้คือเห็ดปลวกค่ะ เมื่อเช้าตื่นมานะคะ แม่แกเรียกให้มาดูเห็ดปลวกค่ะ แกน่าจะไปซื้อมานะคะ เพราะว่าคนในหมู่บ้านตื่นไปหาเห็ดแต่เช้าเลยค่ะ ทุกคนปิ่นตื่นมาก็ได้เห็นภาพแบบนี้แล้วแม่แกก็กำลังจะขูดขูดดินออกค่ะกำลังจะล้างแล้วเอาให้ปิ่นอะไปกินที่เมืองค่ะ อันนี้คือเห็ดปลวกใหญ่นะคะ ทุกคนนี่แม่แกกำลังทำให้ค่ะ แล้วก็ทุกคนจะได้ดูคลิปค่ะว่าพรุ่งนี้ปิ่นจะแกงเห็ดหรือแกงปลาก่อน นอกจากเห็ดแล้วปิ่นยังได้ปลามาด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวคอยดูค่ะว่าจะเป็นปลาอะไร เช้านี้มาถึงร้านก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็เหมือนเดิมค่ะ ออกมาเปิดร้านกัน ของก็มาลงกองท่วมร้านแต่เช้าเลยค่ะพ่อค้าก็จัดการลากของเข้าไปข้างในเพื่อเตรียมที่เพื่อที่จะเตรียมเติมของกันค่ะ วันนี้บรรยากาศทั้งวันก็ค่อนข้างจะเงียบๆค่ะ ทุกคนเงียบเหงามากค่ะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะเมื่อวานหลังหวยออกด้วยก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ค้าขายมันก็จะมีช่วงเงียบช่วงได้เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สู้กันต่อไป วันนี้ของก็มาลงต้อนรับพ่อค้าแบบเบาๆค่ะ ทุกคน แต่พรุ่งนี้จะมีของล็อตใหญ่มาลงค่ะ ไม่พรุ่งนี้ก็วันอังคารนะคะ คือของมาลงล็อตใหญ่มากค่ะ เป็นล็อตที่ถึงคิวที่เราจะสั่งของล็อตใหญ่ค่ะ เดือนละหนึ่งครั้ง แล้วเราก็จะเหนื่อยกันมากๆด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็วอร์มร่างกายหากับข้าวหาอะไรอร่อยๆ กินพ่อค้าเขาก็เลยช่วงนี้เขาชวนกลับบ้านบ่อยค่ะ อยากกินกับข้าวบ้านๆอยากไปเอาของที่บ้าน เพื่อที่จะเอามาไว้ทำกับข้าวกินในระหว่างนี้ค่ะ ทุกคนเราสองคนนะคะ เป็นคนที่ชอบกินกับข้าวบ้านๆกันมากค่ะ เป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายกันทั้งคู่เลยค่ะ แล้วโดยเฉพาะพ่อค้านะคะ ใช้ชีวิตสมถะมากๆค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายๆค่ะ